ไปแล้วไอ้เสื้อ รถคันไหนล่อซะแล้ว แม่เอ้ย ไอ้เสื้อหรือไอ้ดำเนี่ย ทำไงวะเนี่ย ไอ้ดำตาบอดแน่เลยเนี่ย วิ่งให้เขาชนจนได้ บอกแล้วรถ รถ รถ ก็ไม่เคยฟังกัน ทำไงวะ มันจะบีบแกไล่กันก็ไม่บีบ ชนไม่ต้องกับตอไม้เลย ทำไง กลางถนนเลย เวรเป็นกรรม ดำตาบอด หายกันเงียบเลย ไม่มีเลย สามแยก หมาตายบนต้นไม้ รีบไปตายกันไหน